Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.
We should return to Shelob.
เราควรจะกลับไปหาเช ลอบ
She can help us.
เธอช่วยพวกเราได้ ศัตรูตัวใหม่โอร็อกไฮโทรสงคราม โอร็อกไฮเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งมาพร้อมกับการโจมตีที่ทรงพลัง การกระโดดข้ามหัวพวกมันจะทำไม่ได้ แต่คุณสามารถหลบการโจมตีของพวกมันได้โดยการกด A เพื่อหลบเลื่อนผ่านขาของพวกมัน พวกมันสามารถมึนงงได้ด้วยการยิงธนูชาร์จเต็มไปที่หัว หรือการสวนกลับในเวลาที่เหมาะสม หลังจากมันมึนงงให้โจมตีเป็นชุดด้วยการโจมตีประชิดหรือกด RB เพื่อขึ้นขี่โอร็อกขณะที่ขี่อยู่ให้กด X รัวๆเพื่อแทงเข้าที่ด้านหลังอย่างรวดเร็วและขยับ L เพื่อให้มันเป็นคู่หูของเรา โอ้ เราช่วยท่านไบรท์มาสเตอร์
Gollum?
กอลัมเหรอ
And why did you save
แกช่วย พวกเราทำไม ข้าไม่ได้คุยกับแกไอ้แรงเจอร์หน้าโง่
He is working for the spider.
เขา ทำงานให้กับราชินีแมงมุม ไม่ นายหญิงแห่งความมืดเฝ้ามองดูกอลัม แต่กอลัมเฝ้ามองแค่ไบรท์มาสเตอร์ ไบรท์มาสเตอร์ฆ่าดาร์กลอร์ด
And the spider.
และแมงมุมก็ชักใยอยู่เบื้องหลัง
We share a common enemy, Sauron.
เรามีศัตรูคนเดียวกันซอรอน
And you can't always choose your
และเจ้าไม่สามารถเลือกพันธมิตรของเจ้าได้ตลอดเวลา
Lead on.
นำข้าไป ทางนี้ไบรท์มาสเตอร์กอลัมจะนำท่านไปทางที่เร็วที่สุด
That wasn't just a troll.
คงไม่ได้มีแค่โทรสินะ พวกมันคือโอล็อกไฮเป็นโทรสงคราม ฉลาดรวดเร็วและทนต่อแสงแดดได้ดีกว่า กองทัพซอรอนทรงพลังมากกว่าที่ผ่านมาขึ้นอีกแล้ว เราเกลียดมันพอๆกับที่เกลียดออร์ค เราพยายามรักษาระยะห่างเพื่อไม่ให้มันบี้เราเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
Like how you tried to crush my head with a rock the last time I
คงเหมือนกับที่ เจ้าพยายามจะ ทุบหัวข้าด้วยหินตอนเจอกันครั้งล่าสุด แต่เราก็ยังไม่ได้ทำนะ เราทำให้ไบรท์ลอร์ดเจ็บไม่ได้หรอก ตอนนี้เราก็ชดเชยให้แล้ว ใช่ไหมอ่ะ
That is yet to be seen.
เรื่องนั้นฉันยังไม่เห็น ใกล้แล้วไบรท์มาสเตอร์ เราใกล้มากแล้ว เชรอบใยแห่งโชคชะตา ลูกคนสุดท้ายของอังกอเรียนที่ให้เราควบคุมโลกที่ไม่มีความสุขนี้คำกล่าวของซอรอนที่มีต่อเชรอบข้าไม่รับใช้ใครนอกจากตัวเองคำกล่าวของเชรอบ การปรากฏตัวของเชรอบในมอร์ดอร์ถือกำเนิดมาจากซอรอน เธอเป็นลูกคนสุดท้ายของปีศาจในสมัยโบราณที่ชื่ออังกอเรียน และแมลงมุมที่ร้ายกาจใน Middle Earth หลายตัว รวมทั้งแมลงมุมของเมิร์กเวิร์สเป็นลูกหลานของเชรอบ ส่วนใหญ่แล้วเธอเป็นที่รู้จักโดยรูปร่างของแมงมุมผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งจุดประกายความกลัวให้กับพวกออร์คและมนุษย์ เมื่อไทเลียนและเซเลเบมบอร์ได้ตีแหวนวงใหม่ หล่อนจับตัวเซเลเบมบอร์ออกมาเพื่อแลกเปลี่ยนกับแหวน นิมิตในอนาคตที่เธอมอบให้แก่ไทเลียนได้นำทางเขาผ่านวงล้อมของมินัสอิทิล การเริ่มเป็นพันธมิตรกันได้สร้างความไม่สบายใจขึ้นระหว่างทั้งสาม แม้ว่าในขณะนั้นเซเลเบมบอร์จะไม่บอกไทเลียนว่าเซลอตอาจจะเป็นศัตรูของซอรอน ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าเธอเป็นพันธมิตรของพวกเราหรือไม่
I know why you're here.
ข้ารู้ทำไมเจ้ามานี่ คืนของที่เจ้าขโมยมา
Silence, Ringmaker.
หุบปากผู้ทำแหวนเจ้าลืมไปแล้วหรือไง
You forget yourself. Stolen.
ขโมยงั้นเหรอ เขาขอร้องให้ข้า เอามันมา
Begged me to have it. And what of you, Talion?
แล้วเจ้าล่ะไทเลียน
I am here for Minas Ithil.
ข้ามา นี่เพราะมินัสอิสทิล
You seek to save it,
มาหาว่าจะช่วยเมืองนั้นยังไงเหรอ
even though it may already be lost.
แม้ว่าเมืองนั้นจะพ่ายแพ้ไปแล้ว
There must be a way.
มันต้องมีทาง
There is truth
vision ของท่านเป็นความจริง
in your vision. Grant me another.
บอกข้าต่อเถอะ
To what end?
จบไปเพื่ออะไร
For knowledge?
เพื่อความรู้
To dominate?
เพื่อยึดครอง
Oh, you don't have to tell me.
โอ้ เจ้าไม่ต้องบอกข้าหรอก
Here is your truth.
และนี่คือความจริงที่เจ้าอยากรู้ เจ้าอยากจะเลื่อนขั้นงั้นเหรอ เจ้าจะต้องฆ่า เจ้าอยากจะโด่งดังงั้นเหรอ ฆ่าพวกมนุษย์ ยิ่งเจ้าฆ่าตำแหน่งสูงเท่าไหร่ ขั้นเจ้าจะเลื่อนได้สูงเท่านั้น
Idril.
อิสดริล
She dies.
เธอตาย
Many will pass before Sauron is defeated.
หลาย ชีวิตจะต้องตายก่อนที่ซารอนจะพ่าย แพ้
This knowledge can guide our hand.
ความรู้ เหล่านี้เป็นไกด์นำทาง
If we kill this assassin,
ถ้าเราฆ่านักฆ่าล่ะ
perhaps this future will not come to pass.
บางที อนาคตอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วเธอก็อาจจะ
She can be saved.
ปลอดภัย
She will live or die with honor, and it will not shift the tide of war.
เธอจะ เป็นหรือตายอย่าง มีเกียรติ มันก็ไม่เปลี่ยนกระแสของสงคราม
It is Castamere who must be protected.
มันเป็น หน้าที่ของแคสตาเมียที่จะต้องปกป้องเธอถ้าเขาเป็นเหยื่อให้แก่นักฆ่าเราก็จะเสียพาเลนเทียไป
Victim to this assassin, lose the Palantir.
เราจะหาเขาพรีเซียส เพื่อไบลอด เราจะไปที่ซิริตอังกู ใช่แล้วเราจะไปหานักฆ่าที่น่าเกลียดใช่ใช่
The assassin must be stopped.
เราจะต้องหยุดนักฆ่านั่น กอลัมเจ้ารู้หรอว่า
Gollum,
นักฆ่าอยู่ไหน
you know where to find him?
ใช่แล้วข้าสังเกตจากดาบโค้งของมัน
A Morgul blade.
ดาบมอกู ใช่แล้วแทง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 บอดี้การ์ดของวอร์ชีฟทุกคน
If we find the Uruk bodyguards he's targeting,
ถ้าเราหาอูลุกบอดี้การ์ดเราก็จะเจอ นักฆ่าเขานั่นแหละเป็นเป้า
we'll find the assassin.
คนแรกอยู่ใกล้ๆทั้งนี้ ระวังนะเราเจอรังแมลงมอไก ภารกิจ ใหม่จัดการอู
What are those orcs doing?
ลุก4 ตัว ยิงไปที่รังแมลงมอไกเพื่อที่จะทำให้ศัตรูตื่นกลัว บริการคนแรกน่าจะอยู่ทางนี้
Earlier you said you recognized the assassin's curved blade.
เจ้าบอกว่าเจ้าสังเกตดาบโค้งของ นักฆ่าแสดงว่าเจ้าเห็น vision ของเซลอบเหรอ
So you can see Shelob's visions.
ใช่แล้วไบรท์มาสเตอร์ หนึ่งในบริการอยู่ใกล้ๆนี่แหละเราแน่ใจ กด LB เพื่อเข้าสู่โหมดวิญญาณเพื่อค้นหานักฆ่าเป้าหมาย
Only a Morgul blade could have caused these wounds.
ดาบมอกูเท่านั้นที่ทำให้ เกิดบาดแผลลักษณะเช่นนี้ได้เราตามรอยมาถูกแล้ว
We're on the right track.
He's been dead for some time.
มัน ตายมาสักพักแล้วถ้าเรา รีบหน่อยเราอาจจะจับตัวนักฆ่าได้
We'll need to move faster if we want to catch up with the assassin.
ใช่แล้วข้ารู้ที่ซ่อนของบอดี้การ์ดภารกิจใหม่ตามกอลัม
As the assassin kills his way up the hierarchy,
นักฆ่าตัวนี้จะค้นหาอูลุกที่ระดับชั้นสูงกว่ามันจะหาเป้า
he'll continue to seek bigger targets, like Castamere.
หมายที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเช่นแคสตาเมีย
Yes,
ใช่เพราะแคสตา เมียเป็นคนเดียว
Castamere is the only one who knows where the Palantir is.
ที่รู้ที่ซ่อนของพาเลนเทีย เขาจะต้องถูกรักษาให้มีชีวิตอยู่โดยทุกวิถีทาง
Kept alive at all costs.
เรารู้ว่าออกน่าเกลียดมันอยู่ที่นี่ แต่เราลืมว่ามันอยู่ตรงไหน เราใกล้มากแล้ว คุณหามันเองก็แล้วกัน
Wounds from a mortal blade, just like the last one.
บาดแผลที่เกิด จากดาบมอกูเหมือนในตัวที่แล้วไอตัวนี้เพิ่งจะตายสดๆร้อน
This kill happened more recently than
We are getting closer.
ๆเรากำลังใกล้แล้ว
Gollum should know where the next target is.
กอลัมน่าจะรู้ว่าเป้าหมายต่อไปของมันเป็นอะไร
I found another Uruk.
ข้าเจออูลุกนอน ตายแต่ตายไม่นาน
It hasn't been dead long.
เราใกล้แล้ว
We're getting closer.
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เราจะพาเจ้าไปหาตัวต่อไป โอ๊กหน้าโง่ไม่มีวันเจอตัวกอลัมหรอก เราแอบเข้าไปแล้วได้ยินเรื่องราวต่างๆมากมาย เดี๋ยวก่อน โอ๊กกำลังมา ซ่อนเร็ว เขากลัวแมลงมอไก่ ใครๆก็รู้ พูดรวมๆนะ ใครกลัวลูกแมงมุมนั้นวะ จะบอกเลยว่าไม่เคยกลัว พวกโอ๊กนั่นรังเกียจ ปัง เสียงดังและใจร้ายเสมอ แต่พวกมันไม่ชอบแมลงพรีเซียส โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกนักฆ่า เขาวิ่งหนีเสมอเลยเวลาเห็นพวกแมลง เราใกล้แล้วแต่มีโอ๊กสกปรกอยู่เต็มไปหมด
Stay here.
อยู่นี่แหละเดี๋ยวข้าจะ
I will find him on my own.
หามันเอง กด LB เพื่อเข้าสู่โหมดวิญญาณและตามหานักฆ่า
Another victim.
เหยื่ออี กรายแต่
Yet this one still lives.
ตัวนี้ยังรอด
Let's find out what he knows.
กด B ค้างไว้เพื่อสอบสวนอูลุก ทำความเข้าใจถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของศัตรู จะทำให้คุณได้รับประโยชน์ในการต่อสู้และสังหารพวกมัน กดอนาล็อกขวาเพื่อดูลักษณะนิสัยของนักฆ่า แอสซัสซินคนนี้กลัวแมลงมอไก่ ไล่ล่าความกลัวของมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันที่มันมีหยุดทำงานชั่วคราว ใช้ความรู้อันนี้กับมัน
The assassin is near.
ภารกิจหลักโจมตีแอสซัสซิน ภารกิจโบนัส เปิดเผยความกลัวมาหนึ่งอย่าง ภารกิจหลักสังหารแอสแซสซิน ความตายหัวขาด
Let's hope his death is changed when Shelob saw through
หวังว่าความตาย ของมันจะเปลี่ยน vision ของเซลอบในการมองเห็นมินัสอิส ทิล
Minas Ithil will go the way of all flesh.
มินัสอิสทิลจะไปตามทาง ของเลือดเนื้อ
We only need the Seeing Stone.
เราต้องการเพียงหินนั่นเท่านั้นคือพาเลนเทีย
How much of your soul
ท่านสูญเสียจิตวิญญาณของท่านมาก แค่ไหนแล้วกับแหวนวงนั้น
was lost in that ring?
นายหญิงจะต้องพอใจ ใช่แล้วล่ะพรีเซียสหล่อนจะต้องชอบ ปลดล็อก skill ใหม่ Death Threat แทนที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับกัปตัน คุณสามารถสั่งให้วอนส่งเทียบตายไปหากัปตันได้ นี่จะเป็นการสร้างภารกิจเนเมซิสในพื้นที่ การส่งเทียบตายไปหากัปตันจะเพิ่มเลเวลให้เขา จะทำให้การต่อสู้ท้าทายมากยิ่งขึ้น และยังเป็นการเพิ่มคุณภาพของของสวมใส่ที่คุณจะได้รับหลังจากฆ่าพวกมันได้ด้วย
Idril and Castamere should be safe for now.
อีสดิลกับแคส ตาเมียน่าจะปลอดภัยแล้วตอนนี้
But the siege of Minas Ithil continues.
แต่การล้อมมินัสอิสทิลยังมีอยู่
The Palantir
และพาเลนเทียก็ยังเสี่ยงต่อการตกอยู่ในมือของศัตรู
at risk of falling into enemy hands.
We are behind enemy lines.
เรา ซ่อนอยู่แนวหลังของศัตรู นี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะหว่าน
This is a perfect opportunity to sow chaos within Sauron's ranks.
ความโกลาหลภายในกองทัพของซอรอน
The assassin had one more target on his list.
ยังเหลือ assassin อยู่อีกตัวหนึ่ง เราควรจะจบสิ่งที่เราเริ่มต้นขึ้นและฆ่าบอดี้
We should finish what we started and kill the Warchief's final bodyguard.
การ์ดคนสุดท้ายของวอร์ชีฟ มินัสอิทิลเป็นบ้านหลังเดียวที่ข้าเคยรู้จักจริงๆ เป็นครอบครัวเดียวที่ข้าเคยรู้จัก และข้าจะต่อสู้เพื่อปกป้องมัน คำกล่าวของกัปตันบารานอร์ กัปตันบารานอร์เป็นผู้บัญชาการคนที่สองของนายพลแคสตาเมีย มีพื้นเพมาจากฮาลาด บารานอร์ได้รับการเลี้ยงดูในฐานะชาวกอนโดเรียน โดยครอบครัวที่ร่ำรวยในมินัสอิทิล เป็นนายทหารที่ไว้ใจได้เขาได้รับการยอมรับตั้งแต่ช่วงแรกโดยแคสตาเมียในเรื่องความกล้าหาญและความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือกว่าของเขา เขาก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งอย่างรวดเร็วเพื่อเป็นบอดี้การ์ดให้แก่แคสตาเมีย และในที่สุดเขาก็ได้เป็นผู้บังคับบัญชาการคนที่สองของแคสตาเมีย บาลานอร์ได้อุทิศชีวิตของเขาเพื่อรับใช้เมืองที่เลี้ยงดูเขา เขาเป็นคนซื่อสัตย์กล้าหาญมีคุณธรรมที่เข้มแข็ง และเต็มใจที่จะสละชีวิตเพื่อนายพลของเขา กัปตันบารานอร์ไม่ค่อยละเลยการคุ้มกัน และใช้ชีวิตตามหลักกฎหมายทหารที่เข้มงวด
Baranor.
บารานอร์เจ้าไม่ สามารถจัดการ
Can't have run out of orcs in the city.
ออร์คที่อยู่ในเมืองให้หมดไปได้หรอก
There are a few left,
มันเหลืออยู่ไม่กี่ตัว แต่เรากำลังตามล่าโดยเฉพาะไอ้บอดี้การ์ดตัว
but we're hunting one in particular. The last bodyguard of the war chief leading the siege.
สุดท้าย ของ Warchief ที่เป็นผู้นำในการล้อมครั้งนี้ Warchief เป็นออร์คที่ทรงพลังและบ่อยครั้งจะมีกัปตันเป็นบอดี้การ์ดทำความเข้าใจว่าตัวไหนเป็นบอดี้การ์ดให้แก่ Warchief และล่าพวกมัน แล้วการจัดการ Warchief จะง่ายขึ้น เมนู Army จะแสดงให้เห็นว่ากัปตันตัวไหนเป็นบอดี้การ์ดให้แก่ Warchief Warchief ในพื้นที่นี้เป็นผู้นำในกองทัพออร์คการเลือกไปที่ Warchief คุณจะสามารถเห็นบอดี้การ์ดของเขาได้ การล่าและจัดการบอดี้การ์ดของ Warchief ก่อนที่คุณจะล่า Warchief จะทำให้คุณจัดการเขาง่ายขึ้น ช่วยบารานอในการล่าและฆ่าบอดี้การ์ด
I think we're after the same orc,
ข้าคิดว่าเรากำลังตาม ออร์คตัวเดียวกันนะ
and the way to a war chief is through his bodyguards.
และทางที่จะนำไปสู่ Warchief ก็ต้องผ่านบอดี้การ์ดของเขา
You sound like you've had some experience in this.
ฟังดูเหมือนเจ้าจะมีประสบการณ์ด้าน
I've had enough.
นี้
Follow your lead.
ก็มีพอตัว ข้าจะตามส่วนท่านนำไป สั่งฆ่า ขณะที่คุณยังไม่ถูกพก คุณสามารถสั่งให้พันธมิตรหรือบอดี้การ์ดฆ่าศัตรูที่อยู่ใกล้ๆได้ เล็งไปที่ศัตรูแล้วกดแผดขวาเพื่อส่งพันธมิตรไปโจมตี
Luga.
โอ้ เนื้อนุ่มๆ ส่งตรงมาหาข้าเลยเหรอเนี่ย มาสนุกกันเถอะ
Luga.
I almost feel sorry for the war chief we're hunting.
ข้ารู้สึกเศร้า แทน Warchief ที่ เรากำลังจะไปฆ่า
He'll be lonely without his bodyguards.
มันโดด เดี่ยวแล้วมันไม่มีบอดี้การ์ด อีกไม่นานมันก็จะหามาใหม่
He'll join them soon enough.
ผู้นำออร์ค Warchief ในซิลิตอังกูลเป็นผู้นำออร์คในการโจมตีมินัสอิทิล ถ้ามันไม่มีหัวหน้ากองทัพของ Dark Lord จะระส่ำระสาย จัดการและสังหาร Warchief โดยการเข้าร่วมภารกิจ Confrontation ทักษะปลดล็อกแล้วเรียกผู้ติดตาม ทหารของมินัสอิทิลจะส่งมาช่วยคุณในการสังหาร Warchief กดแพดขวาเพื่อเรียกทหารกอนโดเลียนมาเคียงข้างคุณ
The war chief Baranor seeks
Warchief ที่ บารานอร์ค้นหาอยู่นั้นเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ตัว
one of many,
และพวกมันเหล่านั้นยัง คงโจมตีมินัสอิทิลอย่าง
and they will continue their attacks on Minas Ithil.
ต่อเนื่อง หลังจากนี้ทางของเราก็จะสะดวกขึ้น เราจำเป็นที่จะต้องฆ่ามันให้หมด และเราต้องการความช่วยเหลือจากชาวกอนโดเลียนเพื่อทำเช่นนั้น
You put too much faith in a spider.
เจ้า ศรัทธา ในแมลงมุมมากเกินไป
She only shows you what she wants.
หล่อนก็แค่แสดงสิ่งที่หล่อนต้องการ
Then tell me what you wish to see.
งั้นบอกข้าหน่อยสิว่าเจ้าต้องการเห็นอะไร
Minas Ithil still standing.
มินัสอิทิลยังยืนหยัดได้
Always so selfless.
เสียสละตัวเองเสมอเลย
Nothing more.
ไม่มีอีกแล้วเหรอ
We saw some troubling things last time, didn't we?
ครั้ง ก่อนเรามองเห็นสิ่งที่เป็น ปัญหาใช่ไหม
I want to know my fate with the Nazgul.
ข้าต้องการรู้โชคชะตาของข้ากับนาสกู
Be careful what you ask for, Ranger.
ระวังสิ่งที่เจ้าถามนะแรงเจอร์
With prophecy
คำทำนายอาจจะนำความทรมานมาให้
comes torment.
เราจะยึดเมืองนี้ก่อนเช้า ยอมรับในชะตากรรม
I know what you fear, Talion.
ข้า รู้สิ่งที่เจ้ากลัวไทเลียน vision ของเซรอบไม่ได้ไล่มาจากหิน
Shelob's vision is not cast in stone. The Witch King.
ริชคิง
It is the power of domination.
มันเป็นพลังในการครอบงำ
The ring can enslave the minds of men.
แหวนสามารถจับ จิตใจมนุษย์ให้กลายเป็นทาสได้
What can be done?
เราต้องทำอะไร จำเป็น ต้องมีการเสียสละและการสูญ
Sacrifices must be made,
เสียอีกมาก
and many will be lost. But
แต่
we must hold to our purpose,
เราก็ยังสามารถบรรลุจุดประสงค์
no matter what the cost.
ไม่ว่าราคามันจะเท่าไหร่ก็ตาม
Lives can be saved.
เราสามารถรักษาชีวิต ได้ถ้า Warchief ที่เราเห็นใน vision เป็น
If the war chief from my vision is the same one Baranor and his men are hunting, they will need help.
ตัวเดียวกับที่ บา รานอตาม ล่า คนของ บารานอกำลังล่ามันอยู่ พวกเขาต้องการ
One war chief makes little difference.
ความช่วยเหลือ Warchief ตัว เดียวเปลี่ยนแปลงได้
Right now, this one war chief is the most immediate threat to Minas Ithil.
น้อยมาก แต่ตอนนี้ Warchief ตัวนั้นเป็นตัว ที่คุกคามมินัสอิทิ ล
I will not stand by while Baranor and his men risk their lives to take him down.
ข้าไม่สามารถยืน เฉยๆและปล่อยให้คนของบารานอ เสี่ยงชีวิตเพื่อไปฆ่ามันหรอก
Baranor,
บารานอร์ เข้ามาช่วย
I'm here to help.
Warchief ที่เจ้าตามอยู่ไม่ง่ายที่จะ
This war chief you're after
จัดการ
is not one to be taken lightly.
We've brought down War Chiefs before, Ranger.
ข้าเคย จัดการ Warchief มาก่อนนาแรง เจอร์แต่ข้าก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามันเป็นตัว
I won't turn down an extra sword.
พิเศษ
And we shall take him down together.
ถ้าอย่างนั้นเราก็ควรจะ จัดการด้วยกัน
I'll take out his archers first.
ข้าจะไปจัดการนักธนูของ
Your men move in after I've cleared the path.
มันก่อนหลัง จากนั้นคนของคุณตามมา ข้าจะเคลียร์เส้นทางให้ ภารกิจใหม่ ฆ่านักธนู10ตัวโดยไม่กระตุ้นสัญญาณเตือนภัย
We usually work alone.
เราน่าจะทำตามลำพังนะงาน นี้ข้าหวังว่านักธนูของชาวกอนโดเลียจะยิงแม่นนะ
I hope the aim of these Gondorian archers is true.
ไม่อย่างนั้นเรา จะต้องหลบธนูของพวกกันเอง
Otherwise we'll be dodging friendly arrows.
They are experienced soldiers.
พวกเขาเป็นทหารที่มีประสบการณ์ และเขาจะทำในส่วนของเขาอย่างดีเองนะ
They'll do their part.
Too much can go wrong. Lose a hand, get crossed by a boulder.
นักธนูเอลมีค่าเท่ากับนักธนูกอนโดเลียน3คน
Really?
จริงเหรอ แค่ 3เองเหรอ
Only three?
อย่าประเมินค่าของมนุษย์ต่ำไป
Never underestimate men fighting to protect their home.
ถ้าเขา จะต่อสู้ เพื่อปกป้องบ้านเกิดของ เขา
This is not their home.
ที่นี่ไม่ใช่บ้านพวกเขา
That's the last of the archers.
ตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย
Now let's get to a vantage point.
เอาละตอน นี้ไปอยู่จุดที่ได้เปรียบกันเถอะ ภารกิจใหม่ไปอยู่จุดที่ได้เปรียบโดยไม่ทริกสัญญาณเตือนภัย ได้เวลาส่งสัญญาณให้คนของบาลานอร์แล้ว
Time to signal Baranor's men.
Ah, the lovely smell of man.
ชอบจริงๆกลิ่น ความกลัวของพวกมนุษย์ ไม่มีอะไรจะหอมหวานไปกว่านี้อีกแล้ว
Nothing is sweeter.
มาเถอะ เราจะบดขยี้
Together we will crush their
การป้องกันของพวกมันให้เป็นฝุ่น ด้วยกัน
and grind them to dust.
ในฐานะกัปตันและเรามี Warchief ร่วมกัน
Together, as captains in War Chief United,
เราจะมีชัยและร่วมกัน เข้ายึดเมืองก่อนรุ่งเช้า
we will have victory. Together, we take the city at dawn! Set them ablaze!
จุดไฟพวกมันเพื่อชาวกอนดอร์
Now is the time to strike.
เอาละได้เวลาโจมตีแล้ว สาเหตุการตายติดไฟ
You must be the fool who killed my bodyguard.
แกจะต้อง เป็นไอ้โง่ที่ฆ่าบอดี้การ์ดของข้า
You only
ก็แค่ชะลอความตายแกออกไป ก่อน
The blood of man-swine will flow into my belly today.
วันนี้ เลือดหมูสกปรกของ แกจะไหลลงพุงข้า
Drink yours first.
และข้าจะขอดื่มเลือดแกเป็นคนแรก
Push cream.
สาเหตุการตายประหาร สาเหตุการตายติดไฟ สาเหตุการตายถูกขย่ำ สาเหตุการตายลอบสังหาร
I'd say we're even.
ข้าว่าเราเท่ากันนะ
A good hunt.
เป็นการล่าที่ดีอย่างน้อยก็สำหรับ
Less so for the war
And his archers.
วอร์ชิป และเหล่า นักธนูก็เช่นกัน
Go hunting again.
เราน่าจะออกล่าด้วยกันอีกครั้งนะ
It would be my pleasure.
ด้วยความยินดี
So, Tali.
ถ้าอย่างนั้นไทเลียนเราได้สร้างความแตกต่างอะไรเหรอ
We cannot see your ends.
เรามองไม่เห็นจุดจบหรอก
We must return to Shelob.
เราน่าจะกลับไปหาเชอร์ล็อก
The only
เหตุผลเดียวที่จะกลับไปหาหล่อนก็คือแหวนของข้า
Enough!
พอได้แล้ว
This is about more than your ring.
เรื่องนี้มันมากไปกว่าแหวนของท่าน
Or you!
หรือแม้กับตัวท่านเองก็เถอะ
Her sight
vision ของหล่อน อาจจะช่วยเราได้ทั้งหมดแหละ
may be what saves us all.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.